สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ sabaijung station ค่ะ วันนี้มีเวลาแวะมาในสวนนะคะ ก็ได้ตัดแต่งกุหลาบนิดหน่อยค่ะ มาดูมาโซละวันก่อนที่มาฉีดน้ำล้างใบอะค่ะ ก็ยังตุมๆอยู่วันนี้บานสะพรั่งเลยนะคะ แต่วันนี้เพิ่งรดน้ำไป มันก็เลยไม่เป็นทรงเลยค่ะ เพราะกิ่งเขาอ่อนโดนน้ำ กิ่งก็จะลู่ลงมาเลย เพราะว่ากิ่งเขาอ่อนใช่ไหมคะ พอโดนน้ำเนี่ย ดอกที่โดนน้ำเนี่ยก็จะหนัก แต่เขาก็สวยนะคะ เวลาถูกแดดเนี่ยมาโซล่าจะดูมีเสน่ห์ แล้วก็สร้างความสดใสให้กับสวนมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนู้นเป็นบิชอปนะคะ บิชอปค่ะ Yellow My Love ก็ตุมๆอยู่นะคะ เอาอีกงามแล้วค่ะ เริ่มมีดอกตุมๆนะคะ เอาอีก กุหลาบบางต้นก็กำลังจะกลับดาว <laughs> กลับดาวจริงๆเลย อันนี้มิรันดาค่ะ มิรันดาไม่ฟูเหมือนกับช่วงก่อนนะคะ อันนี้ด้านนี้ค่ะ ซุ้มกุหลาบ มาดูซุ้มกุหลาบนะคะ เป็นข้างนี้เป็นบิชอปนะคะ กับคอนสแตนต์นะคะ แล้วก็เรดบาคาร่าก็มาด้วยนะ เพราะว่าเหมือนกับช่วงเนี้ย เหมือนกับบริเวณแถวเนี้ยนะคะ เขาไม่โดนแดดไง กุหลาบก็หิวแสงนะคะ เนี่ยก็ต้องการแดดก็พยายามที่จะยื่นออกมาทางด้านนี้ พยายามที่จะแตกกิ่งก้านหรือว่าโน้มตัวมาทางที่โดนแดดนะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่ากุหลาบไม่ต้องการแดด แต่ถ้าแดดมากเกินไปร้อนแบบบ้านเรา บางทีเขาก็อยู่ไม่ไหวอะค่ะ ดูอันนี้ก็โรยไปบ้างแล้วนะคะส่วนนี้คือ Prosperity ค่ะ รอบดอกช้านะคะ Prosperity แต่เวลามาทีก็จะมาแบบสวยงามนะคะ จะมาทีจะมาเยอะเลย นี่ก็กองที่ตัดแต่งไว้ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ รีบ <laughs> เดี๋ยวจะต้องมาเก็บ ส่วนด้านนี้ก็เป็นลอนดอนอายค่ะ อันเนี้ยพี่ไม่แน่ใจพี่ซื้อมาจากสนามหลวง2สีแบบ สวยสีแดงมากๆเลยนะคะแต่ว่าอยู่ในกล้องเนี่ยบางทีนะเหมือนกับหลอกนะคะแต่สีเขาแบบนี้เลยนะ สีที่เห็นในกล้องที่ถ่ายออกมานะคะกับสีจริงแบบนี้เลยนะคะพี่ซื้อจากสนามหลวง2ไม่รู้ว่าอะไร คิดว่าเป็น Tradition Home ก็ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย นี่ London Eye หลังจากที่โดนเพลี้ยไปเขาก็มีดอกมาให้ดูอะนะก็ชื่นใจไปอีกอย่างหนึ่งค่ะนี่ซุ้มค่ะซุ้มที่อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นบิชอป นี่ก็บิชอปก็ขึ้นไปแย่งที่แม็กซ์ไปส่วนแม็กซ์ไปนี่ก็ทรุดโทรมเพราะว่า อยู่ในเข่งอ่ะปลูกไว้ในเข่งนะคะ ก็จะมีกับดาวคงหลายต้นเลยแต่ว่าพี่จะให้ดูต้นนี้ค่ะ มาดูนี่ดีกว่าค่ะ ภูมิค่ะ ภูมิออกดอกเยอะมากเลยค่ะเสียดายกล้องถ่ายแนวนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะภูมิ เป็นกุหลาบที่พี่ประทับใจมากๆเลยคือ ตอนซื้อมาทีแรกเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะว่าเขาจะออกดอกแบบเยอะสวย แล้วก็รอบดอกไวแบบนี้นะคะก็คิดว่า ภูมิเป็นกุหลาบที่มีกลิ่น หอม นะแล้วก็มาพร้อมกับอเล็กซานดรีนเป็นกุหลาบสองตาแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะ ออกมาสวยมากแบบนี้นะคะพี่บอก <laughs> เขาบอกว่าเขาสวยมากนะ มีบิชอปกับพลูมนะคะที่มีออกดอกสะพรั่งตลอดนะคะ พลูมบางสิ่งบางอย่างนะถ้าเราไม่ได้คาดหวัง นะคะเราก็จะไม่ผิดหวังเนาะ ความสุขก็จะมาค่ะบางครั้งถ้าเราคาดหวังอะไรมากเกินไป นั่นแหละ มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขและก็ผิดหวังไปได้ค่ะคราวนี้เรามาดู Spirit of Freedom บ้างนะคะ ถึงจะร้อนขนาดไหนเขาก็มีดอกให้ดูนะ Spirit of Freedom อันนี้พี่ก็เพิ่งตัดแต่งไปนะคะ Spirit of Freedom มาดูดอกใกล้ๆนะคะอันนี้เริ่มโรยละ ดอกที่กำลังตูมๆค่ะกำลังตูมๆอันนี้เรนซื้อมาจากตลาดวัดพระเงิน ตอนที่ปลูกกุหลาบครั้งแรกนะคะพี่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะปลูก เยอะนะ ก็คือปลูกไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ พอปลูกไปปลูกมามันมีเยอะเนาะนี่ค่ะตุ้มมองไปข้างบนนะคะ แล้วก็ เห็นกุหลาบแบบนี้ใช่ไหมทรงถ้วยแบบนี้เนาะ ก็ยังคิดฉันจะปลูกเป็นถ้วยแบบนี้หรือเปล่านะแล้วมันก็ปลูกได้ซะด้วยสินะคะก็ว่ากุหลาบเขามีสายพันธุ์ของเขาที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่เรามีความรู้สึกว่าไม่กล้าปลูกนะคะ ดูกุหลาบรวมๆในสวนแล้วนะคะ ก็ได้แต่ถอนหายใจเพราะว่า dieback เยอะมาก คิดว่าเขาคงตายไปอีกหลายต้นเลยล่ะค่ะ แล้วก็เราก็คงจะไม่ปลูกใหม่นะคะ เพราะต้องการเวลาไปทำอย่างอื่นที่มีความจำเป็นมากกว่า แต่ก็ชอบนะ มันเป็นอะไรที่ทำให้เราสบายใจนะคะ ก็อยากปลูกอีก แต่ต้องรอให้เรามีเวลาจริงๆ เขาต้องการการดูแลนะคะที่สม่ำเสมอ ก็ถอนหายใจเนาะ แต่ก็ยังมีกุหลาบที่ออกดอกสวยๆให้ดูอยู่ค่ะ มุมเนี้ยสวยมากๆเลยค่ะ ก็ยังเว้นยังกลับมาทางพลูมอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาโรแมนติกตูตูค่ะ เหมาะที่จะทำซุ้มโค้งมากนะ พี่ว่าโรแมนติกตูตูเนี่ยค่ะ เหมาะมากๆเลย ค่ะ สำหรับวันนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ